สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับ มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับ หลายมื้อหลายเว้นเติบพี่น้องเอ้ยครับผม ฝนเมืองอุบลก็ตก บ่เซารินอยู่บ่เซา ก็มาลุ้นกับน้ำท่วมแนมแน่ครับ มาลุ้นกับรถ บัส สาวน้อย นำแน่ครับ เพราะว่าผมเอาไปเช็คช่วงล่างบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหยังแน่เนาะเพราะว่ารถมันบ่ได้เช็คมีโอกาสก็เลยได้เอาไปเช็คครับ ตอนนี้ เรียบร้อยดีแล้วครับพี่น้องครับ เช็คกลับมาแล้วครับเอารถกลับมาจอดอู่แล้วครับ ตอนนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับป๋าโก้นารากูลทัวร์ครับ พอดีช่างเพิ่นขับมาส่งเมื่อวานนี้ครับ ช่างหนองทรายนี่แหละครับขับมาส่งครับ ก็ เฮ็ดไปหลายอย่างอยู่พี่น้องครับ เช็คไปหลายอย่างอยู่ครับ แต่ว่าก็ยังเหลือครับ เหลือยางเนาะยาง ยางว่าสิได้เปลี่ยนยางหน้าก่อนล่ะครับหรือจั่งใดแนวใดก็ยังบ่รู้ <laughs> มากระตางก็สึกหรอลงไปแน่ล่ะครับ ครับ พอดีเพิ่นขับมาส่งแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เช็คเรียบร้อยก็รอแต่ คำสั่งเนาะเปิดฤดูกาล ผู้บริหารเพิ่นสิว่าจั่งใดครับพี่น้องครับ ตอนนี้ยังบ่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงหยังครับ ก็ยังติดสติกเกอร์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ครับป๋าโก้ครับ ยังบ่ทันมีคำสั่งหยังออกมาครับผมผู้บริหาร ก็เฮาก็เตรียมรถไว้แล้วพี่น้องครับ ครับ บางคนก็จะเห็นครับ ผู้ใดเป็นหมู่ครับ ป๋าโก้นรากูลทัวร์โพสต์ว่าหา คนขับเนาะพี่น้องเนาะ ป๋าโก้สิบ่ไปบ่หรือแนวใดคือได้โพสต์หาคนขับ นะครับผม บางคนก็สิ สงสัย เอ๊ะแนวใดนอเนาะครับผม รถจอดอยู่นี่ อีกคันหนึ่งเอาไปตรวจสภาพกลางปีครับให้ลูกชายเอาไป ครับโอ้ทุกมือก็ตรวจสภาพผ่านยากครับ ต้องถูกต้องเป๊ะๆครับ ส่วนคันนี้ผมยื่นขอประกอบการไปแล้ว สำหรับรถหมอลำยื่นขอประกอบการไปแล้ว ก็ ต้องรออีกสองเดือนครับ ต้องรถเขาประกอบการ ตอนนี้ยังใส่ประกอบการเจ้าของเก่ามันอยู่ครับ เป็นประกอบการของ จังหวัดนครราชสีมานี่ครับ ผมทะเบียนนี่ครับ ประกอบการเพิ่นก็จะเบิดกันยานี่แหละครับ ก็ต้องฟ้าวเร่ง ไปยื่นขอประกอบการกะ สิได้ใช้เงินอีก หลายตังค์อยู่ ครึ่งแสนพุ่นละครับถึงทะเบียนถึงต่อทะเบียนหยังโอ้ ปวดหัวครับ <laughs> รอเรื่องเงินวะ ภาษีบ่เท่าใดครับหนักกับประกันครับพี่น้องเอ้ย ประกันนี่หนักแฮงครับประกันเพิ่นบังคับ บังคับภาคพรบ แต่แถมมาบังคับชั้นสามอีกพี่น้อง บังคับชั้นสามอีกครับ แล้วค่ายื่นขอประกอบการอีกก็หลายตังค์เด้ครับขอประกอบการใหม่บ่แม่นว่าถูกๆครับก็สิผ่านขั้นตอนหลายอย่างหลายแนว ครับต้องมาตรวจสภาพ รถอีกต้องมาตรวจอู่อีกครับ นี่คันนี้เราก็มาแต่ไหว้พระเก้าวัดครับพี่น้อง มาฮอดฝั่งวันจันทร์ ก็มีงานอยู่ครับรถสองชั้นครับมีงานครับแต่ว่าคนขับบ่ค่อยมี บ่ได้เตรียมคนขับ ก็เริ่มจะมีงานเข้ามาแหน่แล้วรถแปดล้อ แต่ว่าหาคนขับก็ยังยาก ยากอยู่ครับ ส่วนมากก็มีแต่ฟรีแลนซ์ครับช่วงนี้ก็ งานนักเรียนก็เริ่มออกกันแหน่แล้ว งานนักเรียนเริ่มออกแล้วครับทัศนศึกษาดูงานงานเกษียณก็เริ่ม มีโทรเข้ามาแหน่แล้วครับพี่น้องครับ ยากแต่คนขับนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะน่ามีงานก็ มาก็มาซ้ำกันเด้บัดนี้ งานรถนี่ มาตรงกันครับ มามื้อเดียวกันเออก็หารถก็สิยากยากแหน่ มันขึ้นไปเบิ่งเทิงๆยากครับรถมันอู่มันจอดจีมกันผมเทิงๆสิได้ปรับปรุงหลายอยู่ครับรถหมอลำครับ พวกราวข้างที่ลูกๆแดนเซอร์เพิ่นเอาผ้าไปห้อยไว้เอาผ้าไปแขวนไว้ก็ ชำรุดหลายเพราะว่ามันหนักครับ หนักแฮงชำรุดแฮงชำรุดหลายครับ ก็สิได้มีการแก้ไขไว้ครับ ราวข้างๆแหน่ครับแล้วก็เบาะก็หักไปหลายตัวครับ เบาะหักไปหลายตัวเพราะว่าลูกๆเพิ่นนอนเนาะนอนบางเทื่อก็เอาเท้าไปยัน พักแขนก็มีหักไปหลายตัวครับ ก็สิได้ขึ้นไป ซ่อมขึ้นไป จัดการครับ ฝนก็มาแต่ว่าน้ำก็บ่ทันได้มาดอกพี่น้อง น้ำยังมาไม่ถึงครับจักยามใดล่ะก็ลุ้นอยู่ มาก็มาเทื่อเดียวโลดเด้น้ำก็ได้ครับหลังบ้านก็ยังยังน้ำยังมาบ่หลายครับยังสูงๆอยู่ ครับพี่น้องครับผม ยังสูงๆอยู่ ก็บ่มีหยังให้พี่น้องเบิ่งครับก็อัปเดตนี่แหละครับสถานการณ์ครับป๋าโก้ นี่แหละครับผม จั่งใดคือได้หาคนขับสิไปจั่งใดมาจั่งใดสิจ้างคนขับป๋าโก้สิบ่ไปอีกบ่หรือแนวใด ครับสิบ่ไปขับอีกบ่สิจ้างเขาขับบ่เออ หรือแนวใดก็ยัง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 เป็น ยังเป็นอันนี้อยู่ครับยังเป็นอันนี้อยู่ ยังเป็นที่ที่ต้อง คิดต่อไปอยู่ครับว่าจะเอาจั่งใดรูปแบบใดนะครับผมก็ยัง ก็ใจจริงก็ ต้องการไปขับเองอยู่นั่นแหละแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็อยากไป วงสองครับอยากไปถ่ายคลิปลูกสาวฮักแพงเนาะพี่น้องครับ แต่ยังบ่รู้ว่าผลสรุปแล้วสิจั่งใด ครับมันสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆทุกมื้อครับพี่น้องครับ สถานการณ์ครับตัวแปรไปเรื่อยๆกันให้เฮาสิจั่งใด ครับผม แต่ใจก็ อยากหาคนมาขับไปกับสาวน้อยนั่นแหละครับ การเพิ่นยังอันนั้นเฮาอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ทันมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงหยังดอกก็น่าจะจะได้ไปอยู่แล้วครับพี่น้องครับ มันได้ลงเรือลำเดียวกันแล้วครับ นี่เฮาก็มีแต่พยายามพยายามเช็ครถครับ ให้รถมันอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะวิ่งพร้อมที่จะไปนะพี่น้องเนาะครับผม จั่งใดก็ เป็นกำลังใจให้เด้อครับป๋าโก้ ลำเพลิน Official กับฝากเบิ่งคลิปช่วงนี้ ยังยากกับการ ซ่อมบำรุงรถสองยังยากกับการที่จะเอารถเข้าประกอบการครับก็เลยได้ยังบ่ทันได้ลงไปบ้านแพงครับ บ้านแพงช่วงนี้ก็สิเป็นยากๆอยู่เด้ผมว่าเนาะครับเนาะ คลิปก็สิพอถ่ายได้อยู่แต่ว่า ก็ถ่ายได้เป็นบางคลิปเป็นบางตอนบางเรื่องราวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปบางคลิปก็อาจสิยังบ่ทันได้ถ่ายได้เผยแพร่บ่ได้ก็เป็นยุ่งๆกันอยู่ผมเบิ่งแต่ละคลิปแต่ละท่านที่เผยแพร่มาบางครั้งก็เพิ่นเข้าไปซ้อม ในห้องดนตรีหรือว่าเขาไปซ้อม รำอยู่ในห้องที่ส่วนตัวมันก็ยังถ่ายบ่ได้ถ่ายได้เป็นบางช่องครับ ยังจำกัดก็เป็นบางช่องบางช่องก็ยังเข้าไปถ่ายบ่ได้ เออครับผมก็ตามที่ เอฟ ซี เห็นๆนั่นแหละครับผม ยังอันนี้กันอยู่ครับ ป๋าโก้ก็เลย ยังเป็นกักๆอยู่อยากไปอยู่ก็ยังเป็นกักๆอยู่ครับเดี๋ยวต้องสถานการณ์ก็ต้องให้มันคลี่คลายลงกว่านี้ครับ ครับทุกอย่างทุกแนวก็น่าจะ เบิ่งให้มันลงตัวกว่านี้ครับก็ บ่ถิ่มบ่ปาครับพี่น้องครับมันได้ มาในอันนี้แล้วก็คิดว่าบ่ถิ่มบ่ปานั่นแหละครับผม บ่ถิ่มบ่ปาดอกครับ เอฟ ซี ของป๋าโก้ก็ลองติดตามกันไปอีกครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนครับพี่น้องครับน้องครับสำหรับคลิปนี้เอาพ่อให้หายคิดฮอดคิดถึงกันครับพี่น้องครับคลิปไว้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับอย่าลืมป๋าโก้นะครับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ